ธรรมาาเลยทุกคนเห็ดหูหนูนี่ <c oughs> ดีทุกคนบ่าวาฝั่งไทยฝั่งล่าเมน,นีอยู่สวนคือเก่าทุกคนอยู่สวนอาคาน้อยนี่กับสาคูะะ่เรล่าอาคาน้อยอยู่สวนบรรยากาศทุกคนต่างแตม่าเตมมาาหาอาคาน้อยอยู่สวนกว็ได้ประมาณหามือหกมือแล้วทุกคนคนต๊ทถกมือบัเตย่าเบื้องบรรยากาศเนาะอยู่สวนนี่เนาะทุกคนฝนต๊ทถูกมือถุกมือไปสาว่าใดเลยทุกคนเนาะ ฝนให้เสร็จแล้วตอนนี้อาคารหน่อยก็นั่งรับผ่ายอยู่ <S <S สาคูกำลังว่ากันล้างว่าสิไปลงคลิปแล้วก็ฝน,นก็นเริ่มมาอีกแล้วทุกคนเือว่ามาขังเด็ดนี่แต่ถือเพราะว่าอีกอย่างก็ยามฝนเด่เนาะยามฝนแต่ประมาณเด่นแต่เด่นเก่าฝนจะร้ายแต่ักหน่อยเนาะจักหน่อยบะฝนเศร้าแล้วบะเซียิพ้าทุกคนไปเบ่งสวน สวนอาคาหน่อยที่บางคนอาจจะบอกเคยเห็นเนาะเพราะว่าจะเป็นสวนขั้วฮิูกแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะทุกคนเนาะะเกษตรแบบพอเพียงทุกคนจะมีล้าอย่างพักบัาวาพักหมักเพชดหมักเคือลอวก็จะเป็นอันขา,ข,าขิงซีไข่ครบเลยทุกคนเบื้องบนเตยพาทุกคนไเปเบิ่งจะเป็นสวนที่ปลอดสารพิษนะเนาะฮ็ตแบบกกเกษตรพอเพียงทุกคนจงหว่อไปเบิ่งกันเลย นี่เนาะทุกคนบันนี้จะเป็นสวนสวนพักเกษตรพอเพียงของอาคาน้อยเนาะที่ทุกคนยังอาจจะบุกเคยเห็นมาก่อนมาในบัตรเตพาทุกคนมาเบิง่งนี่จะมีจะปปูหมกเพชรเนาะทุกคนเน่ยนะหมกเพชรงามงามราบบัตรเตชิตไทยบรรยากาศอ่อมสวนเกษตรพอเพียงของอาคาน้อยทุกคนบรรยากาศก็งามงามตอนนี้ฝนยังตกลินอยู่ทุกคน เนาะบ้านอาจจะเป็นลกไก่ที่ข้าหนอยเขาเจ้าเลี้ยงไก่ยัง,ยงนไงเนาะแต่ว่าตอนนี้จะบ่มีแล้วเพราะว่ากําลังจะปลูกพักปลูกยังแล้วก็จะเอาไก่กลับไปบา้านเนาะจะเป็นเฮือนสวนปลูกพักธรรมชาตินี่ทุกคนเราจะเอาหมกเพชรไปเราจะเอาหมกเพชรไปจีแล้วก็ตั้มแจวได้ละหมกเพชรงามไง ออกลายขนาดของเพชรสวงเนี่ยอ้อเพชรลายขนาดสุดยอดเนี่ยสวยงามเลยเนี่ยเขาเจอดเจ้าหองของเพชรนี้บัตเตอร์บลูคือกันอะไร จะมีมักเพชรแล้วก็มักอื้อน,นทุกคนแล้วก็มักมักบวบยอดมักบววแล้วมีมักแตงหยงั้งต mm ่าังปลูกไว้เพียงแต่ว่าเฮาอยากกินเฮาก็เขามาสวนนี่เราก็มาเก็บเอาไปเราก็ไปเห็ดกินได้เนาะประจำเป็นต่องไปซื้ออยู่ตามตลาดหรือว่า ไปสื่อ,อยังเรเพะว่ายเฮาปลูกมันเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างแหละทุกคนพักต่างๆมีครบอันนี้เราจะปลูกอยู่แค่ํำหวยซื้อๆทุกคนเน่ยนะอันนั้นจะเป็น,นํำหวยไล่ผ่านแล้วก็เพื่อนสวนของอาคารหน่อยจะอยู่เบื้องนั้นแล้วก็นบนนี้จะเป็นสวนของอาคารหน่อยสวนเกษตรนี่ เป็นยอดแบบอันนี้ยอดยอดมักเต่าทุกคนไอ้ต,แตะแยงปฏิเสธเลยไอ้แ,แถวเนี่จะเป็นมักถั่วทุกคนอันนี้เป็นกงมักถัวนะ่วเนาะมักถัว่วปแต่สธพาทุกคนเบื้องนะส่วน ตอนอาคารน้อยอ๋อจะเป็นขิงอ่ะเนี่ยนะทุกคนจะเป็นกกขิงเมอว่านซาคู่มาเสียยาบ่เนี่ยตอนนี้อาคารน้อยกับซาคู่กําลังขึ้นเมื่อบาน mm. เพื่อว่าไปลงคลิปเนาะเพราะว่าอยู่สวนอาคาน้อยสัญญาณเน็ตมันบ่อพ้อดีเราก็ลงคลิปบ่ได้จะเป็นตรงไดขึ้นไปลงคลิปอยู่ในเมืองแล้วก็บากเต่ว่า โวนเหมือเอื้อทุกคนงามขนาดวันนี้เราจะเอายอดเหมือนเอื้อเนี่ยไปเห็ดเมนูเนาะไปเห็ดอาหารกินยำแรงเพราะว่าฝนตกเมื่อเมือเขาใน,นเขาเาเขาไปป่าบ่ได้ทุกคนบางตัววา่าบางตัวว่าจะไปถ่ายคลิปอยู่ในปา่าให้ทุกคนเบ่งแล้วก็แต่วา่า เน่ยงจากว่าตอนนี้ฝนตกทุกมือทุกมือแต่แก่มกน่นี่ยอดบอกบวกหาก,กินง่ายอ,อาหารปลอดสารพิษบ่มีสารเคมีทุกคนเีนยวทุกคนโซนนี้จะเป็นหมักแตงหมักแตงลายทุกคน นี่นะจะเป็นโวนหมักแตงล่าออกไายหน่วยขนาดนี่ประเทศทไทยเบอร์หมักแตงจะเป็นหมักแตงไาย,ยังบอกุกคเถอะนะทุกคนอืมฝนตกบรรยากาศดีดีด แต่ว่าขอนขังจะลําบากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเข้าอยู่ในป่าเนาะมันจะลําบากในการไปมาในการเข้าในเมืองเส้นทางมันจะลําบากบรรยากาศแล้วบนนี้ก็จะเป็นอันอันนี้จะเป็นโกกันนะ,นะทุกคนโกกหมักงาที่เขาาจ๋าจะไปเห็ดเขาจีปลาปลาเนี่ยนะ bắt đầu buộc lại sẽ là một công mặc ngà này này nè lấy đôi này chắc súc chắc súc ăn con ăn này, này. จะเป็นเป็นจะเป็นเห็ดหูหนูอยู่นี่ออกธรรมชาติเลยทุกคนเห็ดหูหนูนี่อ๋ปอสารเพชรเห็ดก็มียังมีครบทุกอย่างอาหารการกินพอแต่ว่าเขาขอมาในโซนเีกครบเลยทุกคนมีเห็ดหูหนูอาหารการกินครบนี่นี่นี่บอเตยมาถ่ายบางอีกนี่นี่นี่บอแนจะเป็นเห็ดโอ้ กำลังออกางามๆโมีสารเคมีเด้อทุกคนอยู่ในปลอดสารพิษกินได้กินได้ไดปลอดสารพิษคนใหม่ท่านี้จะออกเฮ็ดเมื่อไรทุกคนเฮ็ดหูนูกินง่ายแต่ว่าภาษาไทยจะห่องเฮ็ดแนว่ได้บาดเตยกับผู้น่าอันเนี้ แบบว่าอยู่บ้านเบาเตือเจ้าของว่าเฮ็ดหูหนูทุกคนทุกคนเมนูออปูเฮาก็คือในตุ๊กตัวเข่าเกี๊ยวไว้แล้วแล้วก็จะมีอันนี้เขาเ้าทีพิแซ่แล้วเ้าวตำไว้แล้วก็มีเฮ็ดแล้วก็มะทัวผักที่เ้าไปเก็บผักปัวสามเพียรอยู่สวนราคาหน่อยนะก็มะเขือแล้วนี่สาวปู่กำลังตำทุกคนหลังจากตั้งมอแล้วนี่ตะปูเฮวห้าวแล้ว เอาไปขวก่อน ข้นตอนนี้ก็อาหารข้าก่อนที่มันมาเรียบร้อยแล้วเนาะแป้งแล้วเนาะอันนี้ก็คืออ้อปูนี่ซิมืออ้อปูซิมือสาวผู้เด้อนไงโอ้แซ่บแสบสุดเลยอ่าเนี่ยจะเป็นมักวาเนาะมักวากัดเกลียวมักถั่วดินซิมืออาคาน้อยแล้วก็นี่คือเครื่องชิ้เขาที่กบนี่คืออันใบมักม่วงแล้วก็ใบมักกอกแล้วก็มีใบมักใบมักว่าอะไรนะตัวหนึ่งมักว่า กินอาหารธรรมชาตินะทุกคนตอนนี้คือสัญญาณแจ้งเตือนของนั้นไฟฟ้าแสงสว่างไฟฟ้าเนื่องไฟว่าฝนบุตกแล้วก็ฝนบุตกฝ่าพอดเดตฝ่าพอดเดตเอาทุกคนใส่เลยมากินข้าวกับบ่าวเตยนี่บัตเตยเสียมอ้อปูให้ทุกคนเหมือนกัน่ยอยๆเลยกับข้าวเจ้าข้าวเจ้าราคาเนาะทุกคนืรสแซ่บเนาะ ชื่อจ่กซินพูดว่า็บเจ้าเป็นตาแซมเนาะคือชื่อว่างอ่ะไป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 ซิมแจวอาคาหน่อกันแจวมาตัวดินมันก็อัสูดอแซมมันแพ้ก็คืออัสูดอันในชาวนั่งไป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 อ่นะโอ้ครับครับ เขาอยู่แบบไฟบอลทุไคนเป็นบุคลากรไฟนะะมันจกหลนะอันนี้ก็คืึกันเจ๋งเ็ตะกอกข้าสาวคู่ตอนนี้ไ่ได้กินรอค่าเคยนียๆเลยเค่ปอสารพิษกินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายหากินต้มธรรมสาะแต่วันเมนูมูไร่ ของรู้เลยของสูงเลย <laughs> <laughs> อ๋อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเ่านเนาะขอบกันไว้ในคลิปหน้าแซบป์อดโอ้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสักโคแข็งเลย <laughs> <laughs> ยิ้มปมดอ่ะ <laughs>